ควัก
เชิญครับเชิญครับเชิญเชิญครับ
ขออนุญาตครับเครื่องเสียง ขออนุญาตเครื่องเสียงหน่อยครับเร่งตัว2ให้หน่อยครับไมค์ตัวที่2ครับ
ก็ เวลาเคาะภาคเรือถ้าไม่ต้องเบานะครับ ถ้า จะพังเพราะงานนี้ท่านถือไม่มีเกียรติที่สุดครับ ถ้าเบาพวกเราจะแย่ครับ สงสารนะครับ3 วันแล้วออกออกออกมาแล้วจ้า
มาอีกแล้วครับจ้าดูสิว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงฝั่งอนนในนามว่าศรไชยทัพนาวาพรพ่อผู้ดินครับดูที่ว่าเรือดังเรือดีจังอุบลผสมศรีสะเกษครับอยู่ร่องน้ำแดงฝั่งอนนแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินฝั่งอันนี้ครับเรือดังเรือดีจังโคราชพิมายหรือว่าดูที่ว่าพิมายโคราชนครราชสีมาอยู่ร่องน้ำแดงเพชรพิมายร่องน้ำน้ำเงินต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างกันใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปพ่อแม่มาตัวไหนใส่ก็ไม่ยังในเมื่อเหลือตะคู่ออกกันมาน้ำบนปอกปล่อยมันน้ำก็หูก็ตาจำหน้าจำตากันไม่ได้แล้ว
จำหน้าจำตาก็ไม่ได้นะสอนใจทัพเราเอาว่าเที่ยวนี้จะทำได้ไม่ว่าต่างคนไม่มีใครยอมใครไม่เป็นพี่หมายก็บอกกัดไม่ปล่อยถ้าเรื่องเล่านั้นเมื่อต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างกันต่างคนต่างมันใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ส่งข่าวนรงค์หลวงทองเรือน้ำอยู่หนึ่งโขนจ้าเรือน้ำอยู่แค่หนึ่งโขนหนึ่งโขนเองเอาละครับเพชรพิมายนำอยู่เพชรพิมายอยู่พอบูดิตามมาพอบูดิตามมาจะทันหรือไม่ท
ทันัไม่ทันเพชรพิมายหนีมาแอบหนีว่ายังไงสอนอดใจท่านรอสอนใจก็ดูอยู่หนองกุนเพแล้วก็ปล่อยให้เพชรพิมายหนีเข้าเส้นชัย
น
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ น้ำเงินครับเพชรพิมายเป็นเรือชนะเพชรพิมายเป็นเรือชนะ
This round for the winner is เพชรพิมาย
ครับคู่ต่อไป ลองน้ำสีแดงจะเป็นเพชรพัชระไทยน้ำทิพย์ จากปทุมธานี ลองน้ำสีน้ำเงินชาติทองผาภูมิวัดบ้านหม้อโพธารามจังหวัดราชบุรีครับ